ชาวเน็ตถกเดือดสะกิดณิชาห้ามโตโน่หน่อย อีกฝั่งตอกกลับทันทีความตั้งใจดีของหนุ่มโตโน่ภาคิน ดันเจอดราม่าและคนออกมาวิจารณ์กันอย่างมากมาย หลังจากตั้งใจเตรียมว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงไปกลับไทยลาว สิบห้า กิโลเมตร ในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ เพื่อระดมทุนช่วยเหลือเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลไทยลาว ว่าจะเป็นภาระกับคนอื่น รวมไปถึงเสียงที่เป็นห่วงว่าช่วงนี้น้ำมรสุมมันอันตราย อยากให้โตโน่ชะลอเรื่องนี้ลงไปก่อน ล่าสุดกระแสเรื่องนี้ในแฮชแท็ก แฮชแท็กโตโน่ก็ยังคุกรุ่น มีชาวเน็ตบางส่วนสะกิดไปที่ณิชาณัฐณิชา แฟนสาวของโตโน่ว่าไม่ห่วงเลยหรอ น่าจะช่วยๆกันห้ามหน่อย ในขณะที่อีกฝั่งที่เป็นแฟนๆของณิชาและโตโน่ก็ออกมาตอบแทนว่าคิดว่าณิชาเองก็น่าจะมีการพูดคุยไปบ้างแล้ว เห็นได้จากตอนที่โตโน่น็อกจนเข้าโรงพยาบาล ณิชาก็ตัดพ้อลงแคปชั่นว่าหายไวๆนะ เข้าโรงพยาบาลจนได้ ใครก็ได้บอกเขาหน่อยว่าเขาจะฝึกว่ายน้ำ เล่นคอนเสิร์ต ออกกำลังกาย ทำงานติดต่อกันหลายวัน เขาควรพักบ้าง สักหนึ่งวันก็ยังดี การที่เราจะเอาตัวเองไปทำเพื่อคนอื่นอีกมากมาย สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องดูแลตัวเองให้ดีด้วย เพื่อที่จะได้พร้อมในการทำเพื่อคนอื่นต่ออย่างเต็มที่จริงๆ นี่เป็นครั้งที่สองแล้ว ที่โตโน่คิดว่าตัวเองไหวแต่ร่างกายเขาประท้วงว่าเขาขอพักบ้าง หายไวๆแล้วไปลุยต่อกันแบบ balance ตัวเองดีๆ แต่เพราะเจตนาของเขาอีกฝ่ายคือมุ่งมั่นตั้งใจดี คนห่วงเลยอาจทำได้แค่ให้กำลังใจและ support เท่านั้น